ใน part ที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการเซ็นมิลอสเคอร์เคส เข้ามาเป็นตัวหลักให้กับเราแทนของทางด้านลุคชอนะ ด้วยค่าตัวที่ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งโดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ เพราะว่าเปิดประเดิมเกมแรกเนี่ยก็มีแล้วหนึ่งแอสซิสต์นะ แล้วก็ใน part นี้เนี่ยผมจะทำการ เสาะหาดาวรุ่งนักเตะนะ เพื่อเข้ามาปลุกปั้น เป็นยุคใหม่ของแมนยู ต่อๆไป เพราะว่า ก็ไม่รู้นะว่า ซีรีส์เนี่ยผมจะทำไปถึงเท่าไหร่ แต่คิดว่าอาจจะหาดาวรุ่งเข้ามาปั้นมาเปลี่ยนถ่ายกับ ยุคเก่าด้วยก็แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันแมตช์แรกที่เจอกับลีดยูไนเต็ดเลย และนี่เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงของทางลีดยูไนเต็ดนะครับ มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เมสลิเลอร์ ก็ตามนี้เลยนะครับ ตัวจริงและตัวสำรองของทางลีดยูไนเต็ด แล้วก็ สิบเอ็ด ตัวจริงของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผมได้ทำการเปลี่ยนแผนการเล่นด้วยนะ ก็ตามนี้เลยนะครับ ทั้งผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริง แล้วก็ ตัวสำรองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ครับ เกมการแข่งขันเริ่มแล้วนะครับ ลีดยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเคลียร์เริ่ม เอา มาแล้ว มาแล้ว ตรงกลาง ยิงลูกนี้ โอเค โอนาน่าเซฟได้ โอเค เคอร์เคตัดดักได้ เอา จ่ายไม่ถึง เดลิกกิม โอเค มาบาอุย เห็นบักกาโยโกวิ่งแล้ว ช่อง ตรงกลางมีใครไหม ตรงกลางมีจาดอนซานโช มาครับ ประตูขึ้นนำของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากจาดอนซานโชนะ เอาแล้วไปดีใจต่อหน้าแฟนลีดอย่างนั้นนะ ตรงนี้ tap in เข้ามาให้กับฟรีดอม พี่ฟรีดอมของเรานะ ลูกนี้แปเข้าไป แล้วกรีนวูดเล่นกับปีโป้ มาอีกแล้ว เฮ้ย ยังไม่ให้พักหายใจคอเหรอ มาลาอุยได้ไหม โอ้โห มาลาอุยแข็งสู้ไม่ได้ กลางยังไง เอ๋ สวนกลับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ให้ไปที่บูโน่ ไปที่บากาโยโก้อีกทีนึง บากาโยโก้ได้ไหม อืม มาลาอุยไม่ถึง แต่มาอีกแล้ว ได้ไหม โอเค เดลิก ดักได้ อย่า อย่า อย่าพึ่ง เดลิกกี้มีชินได้ไหม อุ้ยลูกนี้ โอ้โห โดนตีเสมอแล้วครับ จากกรีนวูด ที่ไม่ใช่เด็กเก่าเรา ลูกนี้เคาะกันอยู่หน้า หัวกะโหลกแล้วก็มีช่องก็เรียบร้อยโดนเลย โอเค ได้ เอามาราอุยให้อย่างนี้ให้ยากโอเคเอาแก้มาได้ไปสวนกลับเลย ไม่ใช่ให้ตัวนั้น ยากขึ้นเกมบุกยากจังวะ บูโน่ เคอร์เคส เคอร์เคสตรงกลางเปาเจ้าโอ้โหลูกนี้ บอลยาวลูกนี้เคอร์เคสเก็บได้ไหม ไม่ได้ปั๊มบอลมาชนะเคอร์เคสจิ้มโอเค เนี่ยผมบอกแล้วว่าเคอร์เคสซื้อมาเจ็ดสิบห้าก็คุ้ม ไม่ใช่ข้อแก้ตัวนะ คุ้มจริง มารุยเล่นกับปากาโยโก้มาแล้วลูกนี้ รอ ปากาโยโก้กระชากกระชากมาตบได้ไหม ลูกนี้ข้างหลังมีมิลอสเคอร์เคสอยู่ประตูขึ้นนำจากทางมิลอสเคอร์เคส ลูกนี้ ถ้าเมื่อกี้บอลถึงเอ่อเจ้านี่ผมว่าล้ำนะโอ้ปากาโยโก้เบียดมาเนี่ยลูกนี้ เนี่ยถ้าถึงเจ้าผมว่าล้ำมัน เลยตัวไปแล้วไง ย้อนหลังไปนิดนึง เห็นจาดอนวิ่ง อุ้ยเกือบไป แล้วดีจะสวนกลับไหม เวลาอีกสองนาที โค้งสุดท้ายแล้ว ตรงกลาง อย่านะ อย่านะ อุ้ยลูกนี้โอ้อะไรอ่ะงึกงัก ปาโช โอ้แล้วโดนช่วง นาทีที่สี่สิบห้านะครับ ลูกนี้เคาะหาช่องจนเจอโอนาน่าแม่งไม่เซฟเลยเฮีย เอาเจ้าล้ำป่ะเนี่ยโอ้ล้ำ แล้วก็หมดไปแล้วนะครับกับครึ่งแรก ก็ลีดยูไนเต็ดเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองประตูต่อสองครับในครึ่งแรก เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อที่ครึ่งหลังเลยนะ เอาจะดอนโดนดักจ่ายให้ไม่ดีลูกนี้เคอร์เกสมาแล้วครับมันมาแล้วครับลีด เอาโหข้างล่างว่างๆเลย มาลอุย โอ้มาลอุยปล่อยเขาผ่านไปลูกนี้ยังไง เปิดเกมมาครึ่งหลังมึงก็โดนแล้วเนี่ย สามนาที ไม่แล้วคือโดนง่ายเกินนะลูกเนี่ย มาลอุยปล่อยให้เขามาได้ไงวะ จาดอนจาดอนรอเคอร์เคส ไปแล้วเคอร์เคส ตรงกลางไม่มีใครเลยปากาโยโก้ โอ้โหไม่ได้ มาอีกแล้วตรงกลาง ให้มา ลูกนี้โอเค สวน ได้ไหม เอาช้าอีกอูเต้ โดนโดนพลิกอีกแล้ว โอ้อูเต้ไปช้า จังหวะเนี้ย เราเป็น corner ของทางลีดยูไนเต็ดนะครับ สวน ขึ้นไปให้หมด มาแล้วเจ้าไปดู รอ โอเค เคอร์เคสมาอีกแล้ว เคอร์เคส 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 ลูกนี้ยังไง โอเค ประตูตีเสมอจากมิลอสเคอร์เคสนะ ลุ้นแฮตทริกด้วย แมตช์นี้ ไอ้เหี้ย แบ็คกูยิงเยอะกว่ากองหน้ากูอีกนะตอนเนี้ย กระชากขึ้นมาคนเดียวเลยนะครับ แล้วก็จิ้มไป เรียบร้อย เดนเนเจมแม่งแตะไปแล้ว แตะไปแล้ว เดนเนเจม พอดไหม เฮ้ย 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 เคลียร์ไปก่อน โอเค อูกาเต้ โอ้โห ไม่ถึงว่ะ เดนเนเจม เราอุยบัง บังลายหน่อย โอ้โห ลูกนี้ว่าโดนอีก ว่าโดนอีก เคลียร์ เคลียร์ไปก่อน เอา เคลียร์ไม่ขาด ลูกนี้ โอเค โอนาน่ายังเซฟ อะไรวะเนี่ย แล้วผมส่งสองตัวลงมา กานาโช กานา กานาโช เออ แทนซานโช แล้วก็ ดาโลแทนมาฟราวีนะ ดาโลเก็บได้ไหม โอเค โล เอาเดนเนเจมอยู่นะ ดาโลเติมหน่อย ดาโลเติมหน่อย ขึ้นรอกัน ให้ปากกาโก้ไปตรงกลาง ตรงกลางมีใครไหม กานาโช กานาโช พลิก ลูกนี้ขอลองกด โอ้ ตรงตัว ปาโชจิ้มไม่ได้ เคดาโล มาแล้ว ดาโล ปากกาโยโก้ ดาโลเติมแล้ว มาแล้ว ลูกนี้ยังไง ตรงกลางไม่มีใครเลย มี กานาโช ลูกนี้ โอ้โห เฮ้ย น่าจะยิงเองว่ะ ทดเวลาสามนาทีนะครับ โอเค กระชากมา ให้ไปที่กานาโช กานาโช ดาโล ยังไง อุ้ย ไม่ถึง เชี่ยหมดเวลาปะเนี่ย โอเค แล้วก็หมดไปแล้วนะครับ ลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามประตูต่อสาม โอ้โห ลูกนี้ แต่ผมเห็นละ ฟอร์มดาโลแม่งดีกว่ามาลาอุยว่ะ เดี๋ยวเรามาส่งสเกล ไปหานักเตะ อืม อะไรดี ผมชอบนักเตะ เอเชีย ผมอยากได้แบบว่า อีโก้อีท มาเลย อีโก้อีท ขอเซนเตอร์แบ็ก แล้วก็ เอ่ กองกลางตัวรับหนึ่งเนาะเพราะว่าเหมือนว่ากองกลางตัวรับกับเซนเตอร์แบ็กนี่จะเหมือนจะ rotation กันได้อยู่ stopper แล้วก็ ball playing default นะ แล้วก็ตรงกลางจะใช้เป็น holding midfield และในสัปดาห์นี้นะครับ มีลอสเคอร์เคของเราติด Team of the Week นะทุกคน เออ ก็ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ผมบอกแล้วว่ามันคุ้มจะจะได้ F ก็เถอะ มาแล้วครับเกมการแข่งขันนัดที่ เจ็ด ของพรีเมียร์ลีกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับฟูลแลมนะ นี้เจอเด็กเก่าเราด้วย ลุคชอ และนี่เป็น สิบเอ็ด จุดจริงของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิม วันนี้ผมส่งเอ่อ เดียโก้ดาโลแทนมัตราอุยนะครับ แล้วก็คอบบี้เมนูแทนอุกาเต้ ที่เหลือก็จะเป็นตัวจริงจากนัดที่แล้วหมดเลย แล้วก็ตามนี้นะครับ อันนี้เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงของทางฟูลแลมนะ มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกัน วันนี้ลูกชอเด็กเก่าของเราออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะ มาแล้วครับ เกมการแข่งขันเริ่มแล้วนะครับ ฟูลแลมเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่ม มาในชุดสีขาว แผนสวนกลับจริงปะเนี่ย แม่งจ่ายบอลกันยังไม่ตรงเลยเนี่ย โชว์ โอ้โห ลูกนี้ ลูกนี้โล่งๆเลย ลูกนี้ โอเค หลุดกรอบออกไปนะครับ ดาโลบล็อกได้ โอเค บล็อกได้ ตรงกลาง ให้ได้ถึง โอเค แต่ดอนลากไปเลย จับ รอเพื่อนก่อน ฝากไปที่ตรงกลาง คอปปี้เมนู คืนไปที่คอปปี้เมนูอีกทีนึง คอปปี้เมนู ออกมาทางซ้าย โอ้โห ลูกนี้ โอ้ เอาดาโล ตรงกลาง ลูกนี้ โอเค โอนาน่ายังเซฟ ไป ยกไปก่อน เราสวนกลับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คอปปี้เมนู เจ้าวิ่งหน่อย เห็นเจ้าวิ่งแล้ว เอาพลิกได้ กดเลยลูกนี้ โอ้ ไม่ตรงกรอบบอลยาวมา เด็กเก็บได้ไหม โอเค ถึงบูโน่ ข้างล่างเห็นแล้ว เห็นแล้ว รอ ให้เจ้า เจ้าลูกนี้ สังหารมุมนี้ ไม่เหลือครับผม เจ้าเปโด บากายโกเห็นเจ้าวิ่งแล้วไม่ล้ำ มุมที่คุ้นเคย เฮดาโลฟังได้ สวย เดี๋ยวผมจะขายมาละอุยแทนดาโลดิ บูโน่เฟอร์นัน เห็นเจ้าวิ่งแล้วช่องนี้ โอ้โห โดนชนไว้ก่อน โอเคครับ ลึกเกินไป ไปที่บากายโก ดาโล ที่ใส่รอดาโล ลูกนี้ยังไง อึ๊บ เจอกับเพื่อนเก่า อุ้ยอุ้ยจาน โอ้โห เกี่ยวขาผมขนาดนี้ มาแล้วสวนกลับของฟูแล่มลูกชอลูกชอมาเติม ตรงกลางเดลิกเดลิก เดลิกช่วยกับดาโลโอเคเดลิกคลิปได้ เอาสวยดีงี้ จิ้มหน่อยโอเค เอาเอาเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยเยี่ยอะไรเนี่ย โอเค ดึงเลยครับ เออเคสจี้ขึ้นมาเองลากมาเอง เคส เออเคสเออเคส บูโน่ ซานโซกดเลยโอ้หลุดกรอบ โอเคเก็บได้ไหมโอเคโอเคเก็บได้ เอาอีกลูกไหมให้ไปที่บูโน่ตรงกลาง ปากกายโก้ เห็นตรงกลางแล้วเจ้าพลิกมากดลูกนี้ หมดไหมจานหมดได้ยังโอเคแล้วก็หมดไปแล้วนะครับกับครึ่งแรก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากเจ้าเปโด นะครับเกมครึ่งหลังเริ่มแล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเคลียร์เริ่ม ดาโล เห็นตรงกลางเล่นกับบากาโยโก้ ตบให้เจ้าอีกทีนึงเอาไม่ใช่โอ้โหไม่ที่จะตบตรงนั้นไอ้เหี้ยกูจะตบกับตรงกลางแล้วฟูแลมจะสวนกลับไหม เอาบอลยังไปถึง โอเคปาโชตัดได้เราจะสวนกลับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะดอนให้ที่ซันโชเอ้ยให้จะดอนให้ที่ซันโชไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เห็นเจ้าวิ่งแล้วเจ้าโดนบางลายอีกแล้ว คอบบี้คอบบี้เอาตรงนี้ โอเคเดลิกจิ้มได้ เกือบแล้วให้ไปที่ตรงกลาง จะสวนกลับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไหมข้างล่างมาแล้ว แต่ดอนวิ่งแล้ว ไหลต่อให้ ตรงกลางโอ้โห เอา ลูกนี้ชิปชิปหายเฮีย ได้ไหมเก็บได้ไหม ปาโชจิ้มได้ไหม ปาโชจิ้มหน่อยโอเคเราสวนกลับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกทีนึง ไปเร็ว บากาโยโก้รอเพื่อนก่อนให้ตรงกลางไปที่บูโน่ ได้ไหมเจ้าลูกนี้ มาอีกแล้วมันมาอีกแล้วสวนกลับของฟูแลม เดลิกจิ้มได้ไหม เฮ้ย มันแหวกมาคนเดียวเลยเฮ้ยดาโลดาโลโอเคดาโล เอาได้ไหมโอ้โหยังได้อยู่ เอ้ยเอ้ยโอเค แล้วเป็น corner ของทางฝั่งฟูลแลมนะครับ เอ๊บเอ๊บเคลียร์หน่อยบล็อกโอ้ อะไรเนี่ย เออแล้วลูกชอยิง ลูกนี้ขุกขิกอยู่หน้านี้ลูกชอเก็บตกได้แล้วก็ซัดด้วยขวาลูกนี้ฉลับโอ้โหประตูตีเสมอ จากทางฟูลแลม โดยลูกชอนะ ให้ไปที่ดาโลอีกทีนึง ดาโลจี้ใส่ ตบกลับเข้ามาเจ้าลูกนี้ ยังเซฟได้อีกทีนึง เอาตกมาที่เคอร์เคสเก็บได้ เออใจเย็น ไปที่เคอร์เคสอีกหนึ่ง เอาตอกกลับเข้ามา โอ้โหไม่ได้เอาเอาจานเอา จุดโทษ โอเค ไปฝ่าวยังไงวะน่ะ โอเคลูกนี้ปั๊มบอลแล้วไปเตะซ้ำบูโน่นะ โน่รับบทสังหารจุดโทษลูกนี้โอ้โหเพื่อนลุ้นกันมาก ลูกนี้ยังไง ตรงกลางไปเลย สองประตูต่อหนึ่งจากทางบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ มาแล้ว โอเคลูกนี้เยือกเย็นมาก กลางประตูเลยนะครับ อย่าอย่าอย่าเหลืออีกสี่นาที โอ้โหช่องนี้หลุดมา เอาคืนหลังไป เอาลูกนี้อย่าอย่าล้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้อะไรวะ ประตูตีเสมอจากทางฟูลแลมนะครับโดยราอูล โอ้ลูกนี้ ขึ้นนำเมื่อกี้จากขึ้นนำเมื่อกี้สมาธิหลุดกันนะ โอ้ลูกนี้ โอ้แล้วก็เสมอกับ ทางฟูลแลมไปนะครับจบเกม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เปิดบ้านเสมอให้กับฟูลแลม โอ้ยช่วงนี้เป็นอะไรเนี่ย มาแล้วครับเกมการแข่งขันนัดที่แปด วันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเยือนถิ่นคริสตัลพาเลซเลยนะครับ นะครับนี่ก็เป็นตัวจริงของทางคริสตัลพาเลซนะครับมาในระบบ สี่ สอง สาม เฮ้ย ห้า สอง ห้า สอง สาม สิ เฮ้ยระบบไม่ค่อยเจอเลยว่ะ นี่ก็เป็นตัวจริงของทางคริสตัลพาเลซนะ แล้วในส่วนของ สิบเอ็ด ตัวจริงของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิม วันนี้ผมส่งเรนี่โยโร มาเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็ อามัดเยลโลเซิร์กเซ่ แล้วก็ตามนี้เลยนะครับ วันนี้ผมลองเอ่อ ใช้เซิร์กเซ่กับกานาโชดูบ้างแล้วก็อามัด โอเคตัดได้ เมนูตัดได้ให้ที่กานาโชก่อน ต่อเพื่อน กาเต้ กาเต้ กาเต้ลากมาเองจ่ายให้ดาโล อามัด ไปที่บูโน่คืนไปที่อามัดอีกทีนึง จ่ายเขาตรงกลางโอ้โหไม่ได้ เก็บได้ไหม จานโอ้โหล้มทั้งตัวอย่างนี้ เปล่าครับ เลนโยโรให้ที่อุกาเต เซตใหม่ก่อน ดาโล บูโน่ ให้ไปที่กานาโชอีกทีนึงกานาโชแตะแล้วซัดซ้ายลูกนี้ไม่เหลือครับผม ประตูขึ้นนำจากทางอเลฮาโดกานาโช มา ขอชนะเหอะนัดเนี้ย มาครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำก่อนจากทางอเลฮาโดกานาโชนะ โอเค โอ้โหตรงกลางโล่งๆ เฮ้ยตรงกลางโอเคโยโรบล็อกอีกทีนึง บล็อกได้ไหมโอเคโอนาน่าเซฟ เกือบโดนเอาคืนไวอีกแล้ว corner แรกของเกมนะครับเป็นทางฝั่งคริสตัลพาเลซ โยโร โอเคสวนกลับได้ไหมอุกาเต้ ให้อามัดอามัดล้ออามัดไปเองก่อน เฮ้ย เซเซ่ยังไง เห็นตรงนั้นแล้วดาโล โอ้โหดาโลโดนจิ้ม ไม่ได้วะเอาคืนเอาคืนโอเคดาโลยังคืนได้ ตรงกลางเพื่อนเติมหน่อย ลูกนี้โอ้โหอะไรอะชนเสาเหรอ โลคนหนึ่ง ดีโก้ดาโล จี้ใส่จี้เขาใส่ อุ้ยเห็นช่องนั้นแต่จ่ายไม่ได้วะ หักคอไป อีกทีนึง เซอร์เซ่เอาได้ไหมเอาอามัด โอเค อามัดไปจิ้มแล้วยิงได้นะสองประตูต่อศูนย์จากทางอามัดเดียโล มา ให้มันได้อย่างนี้ดิวะ ลูกนี้อามัดไปจิ้มเอาคืนมาได้แล้วก็ยิงด้วยซ้ายนะลูกนี้ มาแล้วครับใจมาว่ะ เออลูกนี้อะไรนี่ฝังไว้เคยเคสโอเค เก็บได้ ไม่ต้องรีบละเพราะว่านำแล้วสองเว้ยแต่อย่าชะล่าใจนี่ไง ตรงกลาง เอเซ่มันจะยิงเองป่าวะ ยิงเองเลยโอ้ยโอนาน่าเซฟ นี่ไงชะล่าใจไปแป๊บเดียว ได้ไหมสวนกลับ สวนกลับ เอาติดโอ้โห เนี่ยมันจะโดนเพราะอย่างนี้แหละ พลาดกันเนี่ย นำแล้วชะล่าใจอย่าโอเคปาโชยเชี่ยตีนเกับโดนหน้ามึงน่ะ ใช่ขึ้นไป เว้ยเว้ยเว้ย โอเคการช่วยมาช่วยทัน ฝากไปที่บูโน่ วิ่งหน่อยครับ เอาแล้วเซอร์เซ่วิ่งพักแล้วยิงโอ้ลูกนี้ บอลยาวของทางคริสตัลพาเลซดาโลจะเก็บได้ไหม โอเคดาโล ตั้งมาได้ฝากที่บูโน่ เซอร์เซ่อีกทีนึงช่องนี้นี่แหละไม่เหลือแล้วลูกนี้โอเคสามประตูต่อศูนย์จาก ทาง เซิร์กเซ่นะครับผม มาแล้ว เอ้ย ขอชนะบ้าง พลาดยิงไม่ตรงกรอบไป ลูกนี้ไม่เหลือครับ แปด้วยซ้าย เฮ้ประตูที่สามมาแล้ว น้องเร่งแล้ว บอลยาวของทางคริสตัลพาเลซ เออเคสเก็บได้ กานาโชยังไง โอ้โห กานาโชไม่ได้ แล้วทดเวลาสองนาที อาจจะเป็นเพย์สุดท้ายละ เพิร์เซมง ยังไง เก็บได้ไหม โดดข้ามมาทีนึง ยังได้อยู่ ตรงกลาง ลูกนี้ โอ้ แล้วก็หมดไปแล้วนะครับ ครึ่งแรก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขึ้นนำคริสตัลพาเลซไปก่อน สามประตูต่อศูนย์ เป็น corner ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ นี้ขอโขกเน้นๆได้ไหม อุ้ย ดาโล ไม่โหม่งไปวะ เอาแล้วคริสตัลพาเลซจะสวนไหม ลงมาลงมาลงมาเร็วๆเร็วเร็วมันมาแล้วเนี่ย เขเขจิ้มได้ แล้วสวนอีกทีเอาไม่ได้ มาอีกแล้วตรงกลาง มาอีกแล้ว ปาโช เอาตอกตรงกลางลูกนี้ หลุดเป็นทุ่งลูกนี้ โอ้ โดนตีแค่แตก ลูกนี้คือโดนสวนกลับนะ แล้วก็ เรียบร้อยลงมากันไม่ทัน อ่า สี่สองเอาไม่อยู่อ่ะ สี่ต่อสองคน ตรงกลาง อยู่ตรงกลางสนามอยู่ตรงนี้ จ่ายช่องนี้มา โอเค ปาโชตัดได้ ไปแล้วครับ สวนกลับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เห็นแล้ว โจชัว เซิร์กเซ่ วิ่งไปแล้วพลิกมา รอเพื่อนก่อน ตรงกลางมีบูโน่ ให้ไปที่เคอร์เคสอีกทีนึง เดี๋ยวล็อกกลับมา ดาโลพลิกแล้ว กดเลยไหม ตรงตัว ซ้ำได้ไหม ไม่ได้ เคอร์เคสเก็บได้ไหม โอ้ไม่ได้ เฮ้ย ได้อีกทีนึง อีกทีนึง เอาเซิร์กเซ่พลิกได้ โอ้โห กดเลยลูกนี้ อ่า มุมนี้ บูโน่ ขอลองทีวะ หายแล้วแรงไปปะวะ ตรงนี้ โอ้ ชนเสา อุ้ย เฮียปล่อยจอยทำไมเนี่ย เดี๋ยวกเต้เก็บได้ ไป จังหวะนี้ สวน อีกทีนึง ดาโลเติมหน่อยครับ ดาโลเติมมันมาก ตรงกลางมีเซิร์กเซ่ เซิร์กเซ่กดลูกนี้ โอ้ยิงเซฟได้ อูกาเต้ เห็น ดาโลเติมมาอีกแล้ว ตบเข้าตรงกลาง ให้ เอิบ เอา จุดโทษ เรียบร้อยครับผม จุดโทษ จากอามัดเยโร่นะลูกนี้ ล็อกอยู่หน้าประตู โอ้ลูกนี้ สกัดช้าเป็นหนึ่งจังหวะนะครับ บูโน่จะเป็น ผู้สังหารประตูนี้ อ่า ตรงนี้ยังไง ลูกนี้กระโดดไปเรียบร้อย สี่ประตูต่อหนึ่งจากบูโน่เฟอร์นันเดส อ๋อ โอเค ผมโล่งใจละจาก part ที่แล้วแล้วก็ มาสองนัดเมื่อกี้คือยังไม่ชนะเลยเนี่ย นัดนี้ผมว่าชัวร์ละ ชัวร์ละจริงๆ ลูกนี้ แปขวาไป ไปผิดทางนะครับลูกนี้ อันนี้ก็เหลือเวลาประมาณสิบนาทีนะ เอาพีคได้ ดาโลลูกนี้โดนกด โอ้ อะไรอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะชัวร์ก็ไม่ชัวร์เนี่ย มาสองนัดเมื่อกี้คือยังไม่ชนะเลยเนี่ย นัดนี้ผมว่าชัวร์ละ
นัดนี้ผมว่าชัวร์ละ
อย่านะ อย่านะ เอาลูกนี้หลุดมาแล้วกด โอ้ อะไรครับเนี่ย ลูกนี้มาคือเขาโหหลุดหลุดมาเป็นทุ่งเลย โยโร่ตัวสุดท้ายนะ อ๋อยจะชนะไหมเนี่ย
นัดนี้ผมว่าชัวร์ละ ชัวร์ละจริงๆ
แล้วผมเปลี่ยนผู้เล่นสี่ตัวเลยนะครับ ส่งเอ่อเฮเวนมาแทนปาโช แล้วก็ เอ่อวาเลนแทนคอบบี้ไมนู แล้วก็เอ่อใครอีกวะ ใครอีกไม่รู้จำไม่ได้ เขียนไปเมื่อกี้จำไม่ได้ละ เออเดลิกแทนโยโร แล้วก็ซานโชแทนกานาโช ได้อยู่ เอาไอ้อีลูกได้ปะ ทดหกอีเหี้ยทดทดทดนานมาก ตบมาตรงกลาง มีไหม ให้บูโน่ทีนึง นี่ โอเค อ่า โอ้ยสบายใจขึ้นเยอะเลยว่ะ มาแล้วครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิงประตูที่ห้านะ นำห่างไปอีกสองลูก บูโน่ โอเคไม่ได้แล้ว ปล่อยปล่อยจานเป่า โอเค แล้วก็หมดไปแล้วนะครับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะคริสตัลพาเลซไปใน ห้า ประตูต่อสาม ก็เกือบแล้ว ก็นึกว่าจะไม่ชนะบ้างแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปดู ตารางคะแนนกันก่อนนะครับ โอ้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขยับขึ้นมาเป็นอันดับเก้านะครับทุกคน เฮ้ย แล้วลิเวอร์พูลล่วงมาจากจ่าฝูงว่ะ เป็นเชลซีว่ะจ่าฝูง เออ แล้วใน part เนี้ยเกมพรีเมียร์ลีกเหมือนจะประกาศว่าลิเวอร์พูลเพิ่งจะได้แชมป์ไปนะครับทุกคน ก็ยินดีกับแฟนๆลิเวอร์พูลด้วยนะ โห แชมป์ปีแรกของ อาร์เนอร์สล็อตนะ ก็ ฟอร์มแมนยูผมก็ตอนนี้ก็อ่ะเนาะ ก็ดูไปเพิ่งเสมอกับทางบอร์นมัธไปหนึ่งต่อหนึ่งอ่า ก็ตามนั้นนะครับ ส่วนในเกมก็อยู่อันดับเก้า ก็ดีกว่าในชีวิตจริงหน่อย ชีวิตจริงแม่งอยู่อันดับสิบห้านู่น ก็โซนตกชั้นเป็นไงบ้าง โซนตกชั้นจะมีเวสต์บอม บอร์นมัธ แล้วก็ลีด อุ้ย แล้วก็นัดหน้าเรามีศึกแดงเดือดครับทุกคน เป็นเกมในบ้านนะ เจอกับทางลิเวอร์พูลนะ และส่วนอีกสองแมตช์เป็นอะไร เป็นโอ้โห เป็นสเปอร์ แล้วก็นิวคาสเซิล โอ้โห part หน้าหนักมาก เอาละครับ ก็ part นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ คำพูดคำจาคำใดที่ไม่สุภาพก็ ขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ